กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ พูดไม่เรียบร้อย ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูรู้ทุกท่านค่ะเดินทำสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสมทรงนาแสงทองที่ที่ทางธรรมพ้นทุกข์นะคะชื่อเล่นจิ๋มค่ะ เป็นจิตอาสาสังกัดสวนป่านานาบุญสามปทุมธานีค่ะอายุหกสิบเจ็ดปี กำลังศึกษาอริยปัญญาตรี ปีที่สี่ค่ะ หลักสูตรเจ็ด เจ็ดปีนะคะแล้วก็สถาบันวิชชารามค่ะ วันนี้จะมาส่งการบ้านนะคะ คือเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ สดๆร้อนๆที่เพิ่งนึกออกนะคะแล้วก็ คิดถึงสภาวะสมัยก่อนๆนะคะที่ที่ได้ทานเนื้อสัตว์นะคะคือยุคนี้ต้องพูดพูดเรื่องกินให้มากๆเลยนะคะ สมัยก่อนนะคะที่ที่ได้ทานเนื้อสัตว์นะคะ ก็มีมีสภาวะที่ มีความทุกข์ความเจ็บป่วยเหมือนกันนะคะที่แต่ว่าไม่สุขภาพแข็งแรงค่ะแต่ที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นออกทางผิวหนังนะคะ ก็คือมี มีสภาวะจากที่ที่เมื่อก่อนนี้กินไข่ด้วยกินเนื้อสัตว์ด้วยแต่ว่าก็เลิกมานานแล้วตอนนี้ก็จะย้อนย้อนเล่าถึงนะคะให้ เพื่อแชร์สภาวะอันนี้เพื่อประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ คือหนึ่งมีกลิ่นตัวแรงนะคะนี่จากอันนี้คือเป็นโทษภัยที่ได้รับนะคะจากที่แล้วมามีกลิ่นตัวแรง ประการที่หนึ่งนะคะแล้วก็ประการที่สองมีสภาวะร้อนค่ะออกตามผิวหนัง จนจนผู้ใกล้ชิดนะคะสัมผัสได้ค่ะตัวเองก็จับตรงไหนก็ร้อนจริงๆค่ะตามแขนตามขาก็ร้อนไปหมดค่ะนี่นี่คือ สภาวะที่เมื่อก่อนนี้ แล้วก็สามมีเม็ดผดผื่นคันแล้วก็เป็นตุ่มคันมีน้ำเหลืองออกด้วยค่ะ ทรมานมากอะสิ่งเหล่านี้นะคะแล้วก็มีมีมีเท้าบวมถึงเอ่อมี ขาบวมสองข้างอะถึงถึงสามรอบแล้วก็ทำงานแทบไม่ได้ค่ะอันนี้คือทุกข์ทรมานมากที่ที่เกิดจากอันนี้ส่วนหนึ่งนะคะที่มาเล่า แล้วก็เลยเอ่อ ประมาณที่ที่ขาบวมเนี่ยคือตัวเองก็มีอาชีพเย็บผ้านะคะก็แทบทำงานไม่ได้ตอนนั้นนะคะก็นี่ค่ะก็คือ ตอนนั้นยังไม่ได้เข้าแพทย์วิถีธรรมแต่ก็เห็นเห็นโทษของของการกินเนื้อสัตว์อยู่บ้างก็เลยลดละเลิกมาตลอดนะเนี่ยจนจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เข้าเข้ามาเข้ามาพบแพทย์วิถีธรรมอีกอีกครั้งนะคะตอนนี้ตอนนี้อยู่ยาวค่ะเดินตามสายเลยตามสายเลยที่เข้าค่ายทุกค่ายเข้าค่ายพระไตรปิฎกเข้าที่ไหนที่ไหนออกต่างจังหวัดอ่า กลางกลางใต้ ออกตกนี่ไปทั่วเลยค่ะ <laughs> ตามช่วงนั้นนะคะที่ก่อนโควิดปีปีหกหนึ่งนี่เดินสายมากเลยแล้วก็ไป บ้านลาดด้วยก็ก็ไปเยอะเหมือนกันนะคะที่ไปบำเพ็ญที่พ่อท่านนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นที่ได้เข้าแพทย์วิถีธรรมนะคะปีหกหนึ่งก็ได้ปรับสมดุล เรื่องที่ที่อาจารย์ท่านสอนนะคะ ที่ทุกอย่างนี้ก็คืออาการอาการดีขึ้นค่ะจากจากที่ เป็น เป็นสภาวะความ ความทุกข์ที่ที่ได้กล่าวถึงนะคะก็หายหายหมดเลยค่ะไม่ไม่มีอะไรอะไรทุกวันนี้ก็มีแต่ความแข็งแรงเจริญและก็เจริญเจริญขึ้นค่ะ ด้วยการปรับสมดุลคืออาหารนะคะอาหารเป็น เป็นหนึ่งในโลกนะคะ จากทุกทุกอย่างนี่เกิดที่อาหารเลยนะคะแต่ที่เคารพที่สุดก็คืออย่างอย่างที่ว่าเลยค่ะ ปรับสมดุลด้วยคิดอะไรไม่ออกบอกน้ำปัสสาวะอันนี้พูดที่ไรก็ต้องพูดอันนี้ทุกครั้งเพราะว่าเพราะว่าได้ปฏิบัติอยู่ตลอด <laughs> คือทุกหยดก็ไม่ทิ้งนะคะอันนี้คือเป็นยารักษาโรคอย่างดีค่ะ อ่ามันมันพกพาไปไหนก็ไม่เกะกะนะคะ <laughs> ค่ะอ่าแล้วตอนนี้ก็ ขอเพิ่มเพิ่มสิ่งอย่างอย่างอย่างที่บอกนะคะคือทุกอย่างก็ มีมีสุขภาพแข็งแรงดีแล้วก็อยากจะแบ่งปันว่าตัวเองตัวเองก็จะเพิ่มสิ่งขึ้นไปเรื่อยๆว่าว่าการไม่เบียดเบียนเนี่ยเป็นเป็นกุศลที่สุดค่ะคือทำให้ ทำให้โลกมีสันติสุขนะคะและก็พบความผาสุกในที่สุดนี่ก็คือหนทางแห่งความพ้นทุกข์ค่ะ นี่ก็พูดมาพูดมาจากอริยสัจสี่ก็ควบคุมกันนะคะพร้อมๆกัน ก็ ท้ายนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะและแล้วก็พี่น้องทุกท่าน ที่ พี่น้องทุกท่านที่ได้ฟังในทั่วโลกในขณะนี้นะคะ ทราบว่าต้องต้องฟังกันทั่วโลกแน่นอนค่ะเดี๋ยววันที่สามสิบพบกันนะคะสาธุค่ะ ขอบพระคุณอนุโมทนาทุกท่านค่ะ สาธุค่ะจบ
อนุโมทนาค่ะป้าติ๋ม
ค่ะ
สาธุค่ะ ที่เอามามาแบ่งปันนะคะก็จะเห็นเลยนะคะว่าป้าติ๋มก็ได้ มาเป็นผู้ยืนยันอีกท่านหนึ่งนะคะว่าการที่เราไม่เบียดเบียนนี่แหละคือสิ่งที่นำพาซึ่งความสุขนะคะ เราเห็นจากป้าติ๋มเห็นว่าชื่อพ้นทุกข์เนี่ยป้าติ๋มนี่ยิ้มตลอดเลยนะคะตั้งแต่ออนเจอป้าติ๋ม ค่ะเคยไปเจอป้าติ๋มที่ค่ายที่ดอนตาลนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะก็ยิ้มอย่างนี้นะคะแล้วก็เงียบๆแล้วก็นั่งแถวหน้าเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนั้นยังพูดไม่ค่อยเป็น
เออเป็นเป็นนักเรียนแถวหน้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะดู
แต่ แต่ที่ออนเคยเห็นไหมคะคือนั่งตรงไหนก็จะมีสมุดประกาศตลอด
ใช่ค่ะจดตลอดนั่งจดตลอดค่ะ
สาธุ
ค่ะ อาหารเป็นหนึ่งในโลกจริงๆค่ะออน
ค่ะ
เชื่ออย่างนั้นจริงๆออนก็เห็นด้วยนะคะ ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่โสจะเพิ่มเติมไหมคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ว่าป้าติ๋มน่ะใช้น้ำปัสสาวะเป็นประจำนะคะอ่อนก็เหมือนกันค่ะอ่อนก็ตั้งแต่ตื่นนอนขึ้นมานี่ต้องได้ใช้เหมือนกัน
ค่ะ
เป็นตัวปรับสมดุลเหมือนกันค่ะค่ะเชิญพี่พี่โสค่ะ
ค่ะก็ขออนุโมทนากับอาติ๋มด้วยนะคะ อันนี้ก็ขอ ค่ะว่า เอ่อน้ำปัสสาวะไม่เกะกะค่ะ สะดวกทุกที่เลยค่ะ
ไม่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ค่ะ พร้อมใช้ตลอดเวลาค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ย เวลาเดินทางขับรถทางไกลนี่ค่ะ เวลาแวะปั๊มเพื่อนเขาไปเข้าร้านกาแฟ เราก็บอกเดี๋ยวเราก็ไปเราไปจัดการของเรา เราก็มีกาแฟของเราส่วนตัว แล้ว แล้วในในรถอะเวลาเดินทางถ้าคือปกติจะชอบไปคนเดียวขับคนเดียวเนี้ยแต่ถ้ามีมีลูกมีลูกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยขึ้นถึงเขาจะสำรวจเลยเขาจะบอกว่าอันนี้ของแม่เอาไปไว้อีกทางนึงเดี๋ยวเขาหยิบผิด <laughs> เขาก็บอกบอกอ้าวมันอันนี้มันคือน้ำก็บอกไม่อ่ะเขาไม่ไว้ใจแม่เขาบอกน้ำแม่ ในตู้เย็นก็เหมือนกันเขาก็บอกถ้าเห็นน้ำแปลกๆก็บอกอันนี้อันนี้ น้ำแม่
น้ำชา น้ำชา
แต่แต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเขาก็รู้บางทีก็จะเขียนไว้พุทธโอสถอย่างเงี้ยเขาก็บอกอ่ะอันนี้อันนี้รู้แล้วพุทธะของแม่อันนี้เขาเขาบอกไม่ไม่ห่วงนะลูกจะเอาก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ ถามไม่ถึง
อันนี้ เราจะรู้กันถ้าเป็นถ้าเป็นจิตอาสาด้วยกันเนี่ยโอ้ยบางทีบางทีสนุกค่ะแบบบางทีเวลาเราไปไหนด้วยกันหลายๆคนน่ะนะคะแล้วขวดน้ำก็เหมือนกันน่ะบางทีวางผิดหยิบผิดมั่วกันไปหมดเลยแบบ
ถ้าไม่เขียน
พอไปถึงที่อ่ะของพี่หายไปไหนเนี่ย เอ้า ของใครที่พี่กินไปอะไรอย่างเงี้ยก็สนุก
สนุกดี
ค่ะก็ก็ เอ่อ ผลิตผลิตง่ายใช้คล่องอาหารเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในโลกของพวกเราค่ะเป็นเป็น
ค่ะ
รู้กันนะคะ ค่ะ ก็
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้ส่งพุทธชนะทุกเขียนเสร็จเมื่อเช้าหยกๆเลยค่ะพอดีพอดีเห็นเห็นอาออนเข้าแล้วก็ ดรนิดหน่อยเข้าก็เลยถือโอกาสส่งเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะเผื่อว่าวันที่สามสิบได้อ่านขอฝากอาออนด้วยนะคะ
ค่ะสาธุค่ะป้าติ๋ม
ค่ะ เห็นแล้วใช่ไหม อยู่ที่ห้องอไปหา
ออนยังไม่ได้ดูออนออนยังไม่ได้ดูเลยค่ะ
ที่เมื่อกี้นี้ ค่ะค่ะที่เมื่อกี้นี้
อ๋อเพิ่งส่งเข้าไปใช่ไหมคะยังยังไม่ได้ดูไลน์เลยค่ะป้าติ๋มเดี๋ยวออน
ค่ะค่ะ เขียนเสร็จแป๊บๆเลยค่ะ
ในห้องพุทธ ค่ะค่ะป้าติ๋มค่ะ
อันนี้เผื่อไว้นะคะเผื่อว่าวันที่สามสิบได้อ่าน หรือถ้าไม่งั้นก็ฝากไว้เก็บเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะสาธุ
ค่ะ
เราขออนุญาตไปที่ท่านต่อไปเลยนะคะ น้องออน
ค่ะอาน้อยนะคะ
ค่ะ กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวค่ะ จะได้นำพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ อืมไม่ได้ส่งการบ้านเองนะคะ จะพานักเรียนอีกท่านหนึ่งส่งการบ้าน เดี๋ยวขออนุญาตนักเรียนหายไปไหน เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ